ในมิตินี้เองเนี่ยเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลง revolution ตั้งแต่สมัยเกษตรจนถึงภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ตลาดทุน ก็จะมีคณะกรรมการเหล่านี้นะครับที่ไป มีการขึ้นทะเบียนนะครับเราก็บอกว่ากรรมการเหล่านี้ที่เราเคยไปนั่งศึกษาอยู่ในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มพูนทักษะเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลนะครับ กับการประยุกต์ใช้หรือการกำหนด policy บางครั้งเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของเชิงธุรกิจนะครับเราจะเห็นว่าเราเคยมีตลาดทุนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ปัจจุบัน ก็จะอาจในอนาคตมีอาจตลาดดิจิทัลก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้มันคือการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้คณะกรรมการทั้งหลายเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะ transform ธุรกิจตัวเอง แล้วก็วางแผนเพื่ออนาคตธุรกิจที่กำลังถูก disrupt นะครับ ก็เป็นแนวความคิดที่เคยคุยกับทางท่าน พี่น้ำพึ่งนะครับกับทาง TMA ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะทำหลักสูตรหนึ่งที่ very unique นะครับแล้วก็ตั้งชื่อหลักสูตรนี้ very unique เช่นกันเพราะ The Cullinan ก็คือเพชรเม็ดก้อนใหญ่ที่เรากำลังจะเจียระไนให้กับประเทศไทยนะครับถ้าในอนาคตมันมี list รายชื่อคณะกรรมการที่ผ่านหลักสูตรเหล่านี้แล้ว เราก็จะผลักต่อว่าท่านเป็นบอร์ด หรือเป็นคณะกรรมการที่คุณควรจะต้อง select เข้าไปนั่งอยู่นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ย ถูกกำหนดนโยบาย แล้วก็เตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่ได้นะครับ หลักสูตรนี้มีการทำงานที่คุยกับพี่น้ำพึ่งไว้ไม่ต้องการเชิงปริมาณกำหนดไว้ประมาณแค่ 60 seat เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ได้รับคาบสาวนะครับว่าก็จะมีบุคคลดังๆ ระดับประเทศเนี่ยโทรมาก็จะหาว่าผมโม้นะครับสายไหมนะครับ เช่นประธานกรรมการบริหารของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ ก็จะส่งมาเองนะครับ ก็ท่านก็ทราบดีก็ท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ หรือแม้แต่อดีตรัฐมนตรีนะครับ หรืออดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ หรือแม้แต่กรรมการที่อยู่ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทราบจากจำนวนรายชื่อแล้วก็ let's say ยังไม่เปิดตัวเลยวันนี้เปิดตัวนะครับ ก็ไม่รู้บอกได้ไหมก็เกินไปกว่า 50%ที่ register แล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่ามันเป็นกระแสไม่ใช่แค่เพียงกระแสนะครับอาจจะเป็นสิ่งตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงของระดับนโยบาย แล้วก็คิดว่าความร่วมมือผมถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง TMA กับทาง depa เอง ครั้งแรกนะครับในการ launch โปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าโปรแกรมนี้จะทำให้ประเทศไทยเรามีผู้บริหารในระดับ top ของประเทศที่สามารถจะ transform องค์กรแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจในอนาคตได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ในนามผอ. depa ต้องขอขอบคุณ TMA แล้วก็ สื่อมวลชนนะครับ แล้วเดี๋ยวหากมีคำถามเราคงจะมี Q&A ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ